สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนานะครับผมสรุปผลลาวพัฒนาของวันที่ นะครับผม ของวันที่เก้านะครับกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับผม นะครับ เลขนาคราชนะครับผม ก็จะปล่อยต่องวดของวันที่ สิบสองนะครับผมปล่อยต่องวดของวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ก่อนไปดูผลตัวเลขกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราช จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยรวยครับผม มาดูผลตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผม ผลตัวเลขนะครับผมเลขนาคราชนะครับลาวพัฒนาวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับ ผลนะครับสองตัวบนออก สองห้าหนึ่งครับผม ครับสองห้าอ่าสองตัวล่างออกแปดสองนะครับผม นะครับเลขนาคราชวางวางรูดบนล่างไว้ที่เก้ากับหก ไม่มานะครับ ตัวหลักไม่มานะครับ ตัวประกบนะครับ วางไว้ สามห้าแปดนะครับ มาห้าบนนะครับผม มาแปดล่างนะครับผม เลขนาคราชจะพูดเสมอๆครับว่าห้าตัวนี้นะครับมีความสำคัญเท่ากันหมดนะครับผม เพราะว่าเลขนาคราชนะครับผมได้คัดสรรมาทั้งหมดห้าตัวนะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้น งวดนี้ไม่ถือว่าหลุดนะครับเพราะว่าจะเข้าลูดบนลูดล่างนะครับเข้าลูดบนลูดล่างนะครับ แต่ตัวประกบคู่นะครับเมื่อตัวหลักไม่มาตัวประกบคู่ก็ย่อมไม่มีนะครับผม นะครับ ก็ต้องตามต่อครับผมเลขราชทำไว้แล้วครับผมขอ เอฟ ซี มาดูดูต่อเลยนะครับ ลาวพัฒนาวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ รูดบนล่างนะครับเลขนาคราชวางไว้สองกับสามนะครับ ประกบเจ็ด หก เก้านะครับผม นะครับตัวเจาะนะครับ สาม สอง สาม เจ็ด สาม หก สาม เก้า หก เก้า สอง เจ็ด สอง หก สอง เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้าครับผม เลขนาดเน้นไปที่เจ็ด สาม อ่า สาม เจ็ด สาม เก้า สอง เจ็ด สอง เก้านะครับผม จับคู่สามตัวโต๊ดนะครับเป็น pattern เป็น guideline ไว้ให้นะครับผม สอง เก้า สาม สอง เจ็ด สาม สาม เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสาม นะครับผม นะครับรอผลครับผม อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ครับผมห้าตัวนี้นะครับนำไปพิจารณานะครับ ไปเทียบเคียงกับอาจารย์ท่านอื่นได้เลยนะครับผม ขอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีนะครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ